Can you speak Thai? How old are you? Where are you from?
เด็กในจังหวัดภูเก็ตเองนะคะส่วนหนึ่งที่เราพบกันบ่อยที่สุดก็คือเด็กไม่ค่อยที่จะกล้าพูดคุยกับชาวต่างชาติ เราจะสังเกตว่าบางครั้งเวลามีชาวต่างชาติเข้ามาในโรงเรียนหรืออะไรเงี้ย เด็กมักจะวิ่งหนีบางทีคือส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าหนึ่งจริงๆแล้วเด็กเรียนมาแล้วเด็กไม่กล้าที่จะใช้นะคะจริงๆบางทีเขาอาจจะฟังออกก็ได้แต่ว่าเขาก็กลัวที่จะได้สัมผัสกับชาวต่างชาติตรงนั้น
What's your favorite Thai food?
Pad Thai.
Where are you from?
Israel.
How old are you?
I'm 10 years old.
10 years old.
I come from Phuket in Thailand.
What's your favorite food?
Your favorite Thai food in Tom Yum. What? Tom Yum.
กิจกรรม Outdoor Speaking เนี่ยก็เป็นกิจกรรมที่ เราจัดขึ้นนะคะจริงๆแล้วที่โรงเรียนก็จัดขึ้นมาหลายครั้งนะคะ ทั้งทดลองกับเด็กชั้นประถมศึกษาปีที่6นะคะแล้วก็ชั้นมัธยมในปีการศึกษานี้เราก็ได้มาใช้กับชั้นประถมศึกษาปีที่4ซึ่งเราก็เห็นข้อแตกต่างในเรื่องของปัญหาเหล่านี้นะคะว่า บางครั้งเนี่ยการปูพื้นฐานตรงนี้ถ้าเราไปทำกับเด็กที่โตๆเนี่ยนะคะเราก็จะค่อนข้างจะพบปัญหาเหมือนกันว่าหนึ่งจริงๆแล้วเด็กเนี่ยพอถึงระดับโตเนี่ยการใช้ภาษาของเขานะถ้าเราไม่ได้ปูพื้นฐานตั้งแต่เบื้องต้นว่าเด็กจะต้องเอาภาษาไปพูดคุยกับชาวต่างชาตินะคะจากระดับง่ายๆไปสู่ระดับยากขึ้นเนี่ย เด็กก็จะไม่มีพื้นฐานพวกนี้พอไประดับโตเนี่ยมันก็จะมีส่วนปัญหาในเรื่องของความไม่กล้านะคะในกิจกรรมพวกนี้ถ้ามาใช้กับเด็กชั้นประถมปีที่4ซึ่งเป็นเด็กที่ กำลังเป็นวัยสนุกสนานแล้วเป็นวัยที่เขากล้าคิดกล้าแสดงออกอยู่นะคะแล้วก็ในเรื่องของความอายเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีน้อยนะเพียงแต่เรา รู้จักที่จะทำกิจกรรมที่จะไปกระตุ้นเด็กนะคะให้สามารถที่จะ ใช้ภาษา
การเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็มีทั้งความเชื่อความคิดเห็นข้อมูลความจริง ในเชิงของวิชาการ การให้ผู้เรียนได้รู้ภาษาอังกฤษเนิ่นเท่าไหร่เร็วเท่าไหร่มันก็จะยิ่งดีโดยเฉพาะในเรื่องของการออกเสียง pronunciation เพราะว่าเด็กเนี่ยจะอวัยวะในการออกเสียงเนี่ยยังยืดหยุ่นได้ ตามหลักทฤษฎีการเรียนภาษาที่2เนี่ยเขาบอกว่า ผู้เรียนจะสามารถพูดภาษาอังกฤษ อันนี้เรื่องของการพูดนะครับจะพูดภาษาอังกฤษได้ ใกล้เคียงกับเจ้าของภาษาเนี่ยก็ต่อเมื่อช่วงอายุนั้นก่อนวัยที่เป็น ก่อนวัยรุ่น ก็คือก่อนอายุ 14 ปีนะครับก่อนอายุ 14 ปี ดังนั้น การเรียนภาษายิ่งเนิ่นเท่าไหร่ก็ยิ่งดี
การจัดกิจกรรมสนทนาภาษาอังกฤษนอกสถานที่นั้น มีขั้นตอนการจัดกิจกรรม โดยเริ่มจากการกำหนดแผนการสอน โดยร่วมกันกับคณะอาจารย์ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ และในปีนี้อาจารย์กิติยาได้ทำหน้าที่เป็นหัวหน้ากิจกรรมในครั้งนี้
การประชุมเนี่ยจริงๆแล้วคือมันต้องใช้ คุณครูหลายท่าน เพราะว่านักเรียนเนี่ยประมาณ 200 กว่าคนนะคะซึ่งเราจะต้องไปทำกิจกรรมนี้ทั้งหมด 5 ห้องนะคะซึ่งเด็กถือว่าเยอะมากในการทำกิจกรรมนี้ในการออกไปทำกิจกรรม ว่าเราจะแบ่งงานยังไงดี จะให้อาจารย์ท่านไหนรับผิดชอบนะให้อาจารย์ชาวต่างชาติทำอะไรบ้าง คุยกันคร่าวๆ
และนี่ก็เป็น โปรแกรมนะคะที่เราต้องทำกิจกรรมในวันที่ 20 กัน มีการ แบ่งกลุ่มนักเรียนก็ประมาณกลุ่มหนึ่งประมาณ 6-7 คนนะคะจากนักเรียน 200 คนเนี่ยนะคะแล้วก็ทีนี้บนหัวของนักเรียนเนี่ยก็จะมี a hat ทุกคนจะต้องมี a hat and have a word นะ
English word.
จะมีคำศัพท์ อยู่บนหมวกของเขา
Can I say something though? <coughs> When we split them into the groups, is it possible to get one strong speaker in each group?
Yeah.
It would help the others. If you have a group of speakers that aren't very good, then they are going to struggle. If you get one strong speaker in each group, it will help the other children. So if we can find the stronger speakers who can speak the English language a lot better than the others.
สัมภาษณ์ ชาวต่างชาติประมาณกลุ่มหนึ่ง4 คน ได้ไหม4 คน ประมาณ 4 คนและให้นักเรียนเขียนมา เราจะมี worksheet ให้ประมาณเป็นเล่มให้
You want the report, obviously in English.
Yeah.
What you will look at structures of the sentences. Do we have full sentence forms? Whether they've got the correct tenses.
I said
Pronunciation and content, the correct of the sentence.
Yeah. Yes.
ก่อนที่เราจะออกไปทำการ Outdoor Speaking เนี่ยเราจะต้อง มอบอาวุธให้กับนักเรียนก่อน นั่นก็คือให้เขาฝึกการเรียนรู้จากในห้องเรียนก่อนนะคะซึ่งเราใช้เวลาในการเรียนรู้เนี่ยประมาณ 3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงก็คือประมาณ 3 คาบ
ดังนั้นอาจารย์แต่ละท่านในกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศก็จะเริ่มจัดตารางการสอน หลังจากการวางแผนเพื่อปูพื้นฐานให้กับนักเรียนที่ตนเองรับผิดชอบ
To ask the class.
How old are you?
Guy.
Where are you from?
Stand up. What is your favorite Thai food?
My favorite Thai food is som tam.
I think today is all about just giving the school children an outline of the questions that they will be asking these Westerners. Doing this lesson will give them the confidence to take these questions out. It gives them preparation. They're not going out in a dead situation. Again, this activity is not just about speaking English. It is getting the child out of a classroom environment into a different learning environment. Okay. It also gives the Thai teachers a chance to look at the school child and to see how they're able to take in all this other information in a different environment. Again, it's just a great chance for children, especially in government schools, to be able to have this activity and to be able to go out and do this.
คนที่พูดไม่เก่งในกลุ่มมีโอกาสเรียนรู้ไหม คุณครูก็บอกว่าโอเคนะ เดี๋ยวเราต้องไปทำการไปข้างนอกแล้ว ทุกคนต้องถามได้ทุกคน ทุกคนต้องมีหนึ่งคำถาม หนูพูดได้แล้ว หนูช่วยเพื่อนนะลูกนะ หนูช่วยเพื่อนสิเพื่อนพูดไม่ได้ หนูช่วยกัน เพราะเดี๋ยวเขาต้องไปเป็นกลุ่ม กลุ่มของเราต้องพูดได้ทุกคนนะคุณครูก็จะให้เขาเนี่ยฝึกเพื่อนนะฝึกพูดเธอพูดได้ไหมเนี่ยพูดดูสิเธอพูดไม่ได้ไม่กล้าพูดเขาก็จะเพื่อนจะช่วยเขา คือเพื่อนจะช่วยเพื่อน
What sport do you like?
What sport do you like?
I like to play football.
I like to play football. ถามอะไร What sport do you like?
คุณชอบกีฬา
คุณชอบกีฬาอะไร
How old are you?
Again, please.
How old are you?
How old are you?
I'm 21 year old.
I'm 21 years old. อายุกี่ปี 21 ปี Very good. Sit down, please.
การกำหนดรูปแบบประโยคการถามตอบนั้น อาจารย์แต่ละท่านต่างใช้วิธีการสอนในแนวทางเดียวกัน ทั้งการถามตอบ การเรียงประโยคจากบัตรคำ
Your favorite Thai food?
What is your favorite Thai food?
การใช้บทบาทสมมุติ
How
old are you?
I am 10 years old.
Hello, would you mind if we ask you about a question?
Can you speak Thai?
Yes, I can. How old are you? I'm 32 years old.
How long are you here for?
I'm here for 2 weeks.
เมื่อผ่านกระบวนการสอนนักเรียนทั้ง 5 ห้องของชั้นประถม 4 แล้ว ก็มาถึงวันที่จะต้องออกเดินทางเพื่อทำกิจกรรม ในวันนั้นจะมีกระบวนการทบทวนร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง โดยครั้งนี้จะสามารถนำเอาวิชาการงานอาชีพมาบูรณาการทำของที่ระลึกให้กับชาวต่างชาติได้อีกด้วย
เมื่อถึงสถานที่แล้วนะคะจากที่การประชุมกันแล้วว่าอาจารย์ท่านไหนรับผิดชอบนะคะเพราะว่าถ้าเด็ก200คนเนี่ย ถ้าเราไม่วางแผนก่อนเราดูไม่ถึงแน่นอนนะเวลาเด็กไปสัมภาษณ์เนี่ยเราจะได้ไปดูแลเด็กห้อง 4/1 นะได้แก้ไขปัญหาในส่วนตรงนั้นคุณครูภาควิชาภาษาอังกฤษที่ไปดูแลห้อง2ห้อง3ห้อง4ห้อง5เขาก็จะได้ไปแก้ไขในส่วนตรงนั้นซึ่งคุณครูก็มีส่วนที่รับผิดชอบในส่วนตรงนั้นอยู่แล้วเพื่อนักเรียนจะได้ ทั่วถึงในการทำกิจกรรมในส่วนตรงนี้ได้ช่วยนักเรียนแก้ปัญหาได้ถูกต้องและก็ทันท่วงทีในส่วนตรงนั้นค่ะ
เด็กทุกคนจะได้ worksheet จดบันทึกการตอบคำถามของชาวต่างชาติทุกคน การสัมภาษณ์ของแต่ละกลุ่มต้องสัมภาษณ์ชาวต่างชาติให้ได้ 5 คน เพื่อที่จะทำการเขียนเพื่อนำเสนอหน้าชั้นเรียนต่อไป
Can you speak Thai? What nationality are you?
I am British.
Can you spell please?
J.
How long are you here for?
6 months.
คุณครูมั่นใจว่าเขาสามารถเรียนรู้ได้ทั่วถึงนะคะที่ว่าเวลาเขาถามคำถามไปนะเหมือนเขาไปถาม ชาวต่างชาติคนที่หนึ่งพอไปสัมภาษณ์ชาวต่างชาติคนที่สองนะคะเขาก็จะต้องมีการแชร์กันอีกนะจากที่ฉันถามไปแล้ว What is your name? How old are you? ฉันจะต้องถามประโยคอื่นแล้วนะคะเพราะว่าเขาต้องไปสัมภาษณ์ชาวต่างชาติถึง5ท่านและแต่ละท่านเนี่ยประโยคคำถามจะไม่เหมือนกัน ดิฉันคิดว่าเขาสามารถพูดได้ครบทั้ง10คำถามหรือพูดได้มากกว่าที่คุณครูหวังไว้แน่นอนค่ะ
คือกิจกรรมที่จะต้องใช้ภาษาและเอาไปใช้ในบริบทที่เป็นจริง หรือที่เรียกว่า authentic learning นะครับการเรียนรู้ตามสภาพจริงเนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นมาก เพราะว่า ตัวผู้เรียนเองเนี่ยตัวเด็กเองเนี่ยจะได้เห็นความสำคัญของภาษา แล้วก็ไม่ใช่แค่เป็นการเรียนในชั้นเรียน หรือกับคุณครูหรือกับเพื่อนเท่านั้นนะฮะพอมาใช้กับ บุคคลจริงๆที่เขาไปพบเจอโดยเฉพาะในจังหวัดที่เป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ ถ้าทำได้มากกว่า1ครั้งก็จะยิ่งดีนะครับยิ่งบ่อยครั้งเท่าไหร่ก็จะยิ่งดี หรือไม่งั้นเราก็อาจจะ มีชาวต่างชาติมาเยี่ยมชมโรงเรียน แล้วก็จัดบริบทการ ตอบคำถาม หรือการถามนะครับให้ นักเรียนได้ เกิดการเรียนรู้ก็จะยิ่งดียิ่งเลยครับ
Can you say thank you in Thai?
Thank you in Thai.
ขอบคุณครับ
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 <laughs> สัมภาษณ์ 5 ท่านครบแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องมีเวลาให้เขาอีก ให้เขามาคุยกันในกลุ่มว่ากลุ่มของฉัน เธอเมื่อกี้เขาตอบว่าไงนะ ตอบว่าอย่างนี้เราเขียนประโยคไงเขาต้องมีการระดมความคิดอีกทีนึงของฉันผิดเอ๊ะของฉันเมื่อกี้ตอบเขียนว่า 42 อายุ 12 ปี ของเธอเขียนว่าอะไร 62 คนอื่น 62 หมดเลยแต่ของฉันทำไม 42นะอะไรอย่างเงี้ยโอเคเมื่อกี้ฉันฟังผิดแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้มาคิดโอ้เมื่อกี้คำว่า 62 นะ 62 ไม่ใช่ 42 อย่างเงี้ยนะคะ
หลังจากเสร็จกิจกรรมแล้วก็กลับมาโรงเรียนอีกครั้งหนึ่ง ในกลุ่มแต่ละกลุ่มเลือกที่จะนำเสนอหัวข้อสนทนากับชาวต่างชาติไว้เรียบร้อยแล้ว โดยใช้การเขียนลงกระดาษแผ่นใหญ่ แต่งแต้มเติมสีสันเพื่อรอนำเสนอ
She is 22 years old. She come from Israel. She come from Holland. She can say สวัสดี
เวลากลับมารายงานนะคะเขาก็คิดว่าเขาอยากจะทำอีกกิจกรรมหนึ่งนั่นก็คือการเขียนนะแล้วเขาอยากรู้ว่าสิ่งที่เขาเขียนนี้ถูกต้องหรือเปล่าฉันอยากจะ present ของฉันฉันอยากรู้ว่าความผิดพลาดของฉันเนี่ยมันคืออะไรในกลุ่มของฉันเพื่อจะให้คุณครูแก้ไข
She favorite Thai food is ส้มตำ She can say สวัสดี
เขียนถูกหรือเขียนผิด favorite เขียนผิดอ่ะเขียนถูกเขียนยังไงลูก
ลืม
แล้วก็
E.
จากที่เขาเรียนรู้ประโยคคำถามแค่นี้นะต่อไปเขาก็จะรู้ว่าเอ๊ะประโยคคำถามมีเยอะเลยนะเขาเรียนรู้อะไรอีกถ้าเขาถามชาวต่างชาตินั่นคือต่อยอดให้เขามากยิ่งขึ้นให้เขาเรียนรู้มากยิ่งขึ้นให้เขาอยากรู้ว่าวันนี้เขาเรียนแค่10คำถามที่เขาไปถามมาหรือว่าจากที่ครูถามสายชั้นป.4 ป.5 เขาจะต้องเรียนอะไรมากยิ่งขึ้นคุณครูสอนอะไรเขาอีก มีคำถามอะไรมากยิ่งขึ้นมีคำถามอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเป็นการต่อยอดให้เขาในสายชั้นป.5 สายชั้นป.6 ไปอีกระดับหนึ่ง